สวัสดีครับท่านผู้ชมงานนี้ครับเขมรดิ้นไม่หลุดอย่างแน่นอนครับกับคลิปหลักฐานเด็ดที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเขมรเนี่ยแหละครับได้ละเมิดอนุสัญญาออตตาวาจริงๆโดยการแอบมาวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนของไทยเราจริงๆครับซึ่งคลิปและภาพนี้ครับทางฝั่งเขมรก็ได้หลุดเต็มๆเลยครับได้มีการเผยแพร่ทั้งภาพทั้งคลิปอยู่ในฝั่งของสื่อเขมรอวดพวกเดียวกันเองก่อนที่จะถูกลบทิ้งและบวกกับคำแถลงการล่าสุดของทางฝั่งไทยเราครับที่ยืนยันอย่างชัดเจนแล้วครับว่าทหารกัมพูชาเนี่ยแหละครับได้เข้ามาลอบวางระเบิดในพื้นที่ดินแดนของไทยและเตรียมนำหลักฐานทั้งหมดครับขึ้นฟ้อง UN และหลักฐานสำคัญครับที่แอดได้นำมาฝากครับต้องบอกว่าเนี่ยครับชัดเจนฐานเด็ดสำคัญเลยครับที่บ่งบอกอย่างชัดเจนว่ากัมพูชาได้ละเมิดอนุสัญญาออตโตวาโดยการลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดนไทยเราจริงๆครับซึ่งหลักฐานนี้ครับก็คือคลิปวิดีโอเต็มๆเลยครับที่แสดงให้เห็นถึงทหารเขมรนายหนึ่งครับกำลังหิ้วและฝังทุ่นระเบิดแบบ ที เอ็ม ห้าสิบเจ็ด ในบริเวณจุดใดจุดหนึ่งที่ใกล้กับชายแดนไทยซึ่งสวนทางกับคำแถลงการโกหกของทางฝั่งกัมพูชามากๆเลยครับและจากการคาดการณ์ครับก็น่าจะเป็นช่วงที่ฝั่งเขมรครับเขาได้ขุดคูเลตเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาก่อนที่อยู่ๆจะยอมถอยไปครับแล้วก็ได้มีการกบคูเลตเอาไว้และจากการตรวจสอบหลักฐานของแม่ทัพภาคที่สองครับก็ได้ออกแถลงการอย่างชัดเจนแล้วครับว่าทุ่นระเบิดนะครับเป็นทุ่นระเบิดใหม่ที่มีจำนวนนับร้อยเลยทีเดียวครับที่ช่องบกก่อนที่จะถอยกำลังออกไปโดยตอนนี้ครับได้ส่งชุดเข้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดเจ็ดคนและได้พบอยู่แปดทุ่นที่กระจายอยู่ซึ่งหน่วยเก็บกู้ก็ได้ยืนยันอย่างชัดเจนครับว่ามันเป็นการวางใหม่อย่างแน่นอนครับเพราะถ้าเป็นของเก่าก็จะมีวัชพืชก็จะสังเกตได้ง่ายซึ่งก็แน่นอนครับว่าไม่ใช่ทหารไทยที่วางเองเพราะว่าคงไม่มีผู้บังคับหน่วยคนใดครับที่จะวางระเบิดใส่ลูกน้องตัวเองอย่างแน่นอนและก็ได้กล่าวว่าไม่คิดจริงๆครับว่าเขมรจะเล่นแบบนี้เพราะทั้งสองประเทศคือคู่สนธิสัญญาอนุสัญญาออตโตวาที่ไม่ให้ใช้ทุ่นระเบิดแบบเด็ดขาดและก็เตรียมจะนำหลักฐานทั้งหมดครับส่งฟ้องต่อ UN อย่างแน่นอนและสำหรับข้อมูลของทุ่นระเบิดแบบ ที เอ็ม ห้าสิบเจ็ด นะครับเป็นระเบิดที่ผลิตในปี หนึ่งเก้าห้าหก โดยสหภาพโซเวียตที่ทางผู้เชี่ยวชาญเขมรครับเขาได้เคยแถลงการบอกว่าระเบิดเนี่ยครับเป็นระเบิดที่ใช้ในสมัยเขมรแดงที่นำเข้ามาโดยทหารจากเวียดนามครับแหมนะครับนิสัยสันดอนของคนเขมรเขาจริงๆครับไม่เคยโทษตัวเองอ้างไปเรื่อยแถไปเรื่อยแต่สำหรับหลักฐานล่าสุดเนี่ยครับชัดเจนมากๆแล้วครับและอีกหนึ่งข้อมูลครับที่ชี้ชัดเลยว่าคราวนี้ครับ UN เอาจริงแน่ๆครับจากเว็บไซต์อนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ระบุชัดเลยครับว่าไทยกัมพูชาได้ลงนามพร้อมกันในวันที่สามปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดซึ่งไทยเราครับก็ได้เป็นสมาชิกเต็มรูปแบบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนกัมพูชาครับเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบในปี สอง องพัน ทางสนธิสัญญาออตตาวาครับได้ระบุว่าหากมีสมาชิกได้ละเมิดข้อกำหนด สมาชิกอาจจะเผชิญกับผลกระทบตั้งแต่แรงกดดันทางการทูตจนไปถึงการดำเนินคดีทางกฎหมาย ซึ่งขึ้นอยู่กับการละเมิดนั้นๆ โดยตัวสนธิสัญญาเองถึงแม้ว่าจะไม่มีหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายหรือมาตรการการลงโทษโดยเฉพาะ แต่รัฐบาลภาคีครับสามารถแจ้งข้อกังวล และขอให้คณะกรรมการทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อสอบสวนการไม่ปฏิบัติตามได้ ซึ่งสรุปใจความสั้นๆครับ กัมพูชาครับถึงเวลาที่ ยู เอ็น จะต้องแบนจริงๆแน่ๆครับ ซึ่งหลักฐานมันชัดเจนแบบสุดๆครับสำหรับคลิปวิดีโอ โดยทางไทยเราครับก็สามารถนำสัญญานี้ครับส่งเป็นข้อมูลฟ้องต่อ ยู เอ็น ดำเนินการลงโทษกับกัมพูชาได้เต็มๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางการทูตหรือว่าการดำเนินคดีทางกฎหมาย และสำหรับข้อมูลเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดครับ แอดบอกได้เลยว่าถึงเวลาแล้วครับที่ทางการไทยเราจะต้องเอาจริงเอาจังครับ ส่งฟ้องเรื่องนี้ต่อ ยู เอ็น ให้ทั่วโลกเขาได้รู้พฤติกรรมของประเทศนี้ครับ ต้องเอาให้ฉาวครับ เอาให้โด่งดังไปทั่วโลกกับพฤติกรรมกับวีรกรรมของประเทศนี้ครับ เอาละครับถัดไปครับที่สำคัญเลยครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังมุมมองความคิดเห็นของชาวเขมรเขาหน่อยครับ ว่าพวกเขาจะรู้สึกกันยังไงบ้าง จะปากแจ๋วกันอยู่หรือเปล่าครับ หลังจากที่ได้รู้ว่าทางไทยเราครับ เตรียมตัวที่จะส่งเรื่องนี้นำหลักฐานต่างๆ ส่งฟ้องต่อ ยู เอ็น ให้ชาวโลกได้รับรู้เรื่องราวนี้ โดยเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่าครับ ชาวเขมรคนนี้ครับ เขาก็ได้เข้ามาบอกแบบสุดมั่นไว้ว่า ดินแดนแห่งนั้นมันเคยเป็นดินแดนของกัมพูชาเรา ซึ่งตั้งแต่โดนเขมรแดงมาปกครอง พวกโจรเสียมก็ได้ร่วมมือกับเขมรแดง ย้ายเขตดินแดน วาดแผนที่ใหม่ ขโมยดินแดนของเราไป แล้วพอมาเหยียบระเบิด ก็กลับมาใส่ร้ายกัมพูชา มาบอกว่ากัมพูชาไปวางระเบิด แต่อีกหนึ่งมุมมองของคนเขมรครับ ต้องบอกว่า โอ้โห เมนนี้ครับ เริ่มตาสว่างแล้วครับ โดยชาวเขมรคนนี้ครับ ก็ได้เข้ามากล่าวแบบพีชีพเลยครับว่า น่าสงสารฮุนมาเน็ตที่กำลังจนตอก ได้แต่หลอกประชาชนตัวเอง และต่อกันอีกหนึ่งมุมมองของชาวเขมรครับ แหมที่เข้ามาอธิบายไว้แบบสุดมั่นเลยครับว่า สหประชาชาติหรือ ยู เอ็น กับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ไอ ซี เจ ทั้งสององค์กรก็เป็นองค์กรเดียวกัน ดีเหมือนกันที่ไทยไปฟ้อง ยู เอ็น เพราะว่า ยู เอ็น จะได้พูดความจริงที่ว่าเสียมได้ละเมิดดินแดนของเขมร ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ยอมรับแผนที่จากฝรั่งเศสแล้ว และอย่าหวังใช้สิทธิสัญลักษณ์ในสัญญาออตโตวา เพราะอเมริกันที่ได้ทำสัญญานี้ก็ใช้ไม่ได้ผล แหมนะครับ อวดฉลาดแล้วก็มั่นหน้าซะเหลือเกินครับ เอาละครับ มาต่อกันอีกหนึ่งคอมเมนต์ของคนเขมรครับ ในนี้เขาก็บอกว่า แล้วเรื่องที่เราส่งฟ้องศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ ทำไมตอนนี้ถึงเงียบไปล่ะ แล้วจะปล่อยให้เสียมนำเรื่องนี้ไปฟ้องต่อ ยู เอ็น ซึ่งถ้า ยู เอ็น ดำเนินการก่อน มันคงจะไม่เป็นผลดีต่อเราแน่ๆ แล้วมาที่เมนต์ถัดไปของชาวเขมรครับ เมนต์นี้เขาก็บอกอีกว่าการฟ้อง ยู เอ็น ครั้งนี้พวกเสียมฉลาดคงจะวางแผนกันไว้อยู่แล้ว แล้วก็เล่นละครว่าโดนระเบิดจากทางฝั่งเขมร สร้างสถานการณ์ให้ตัวเองดูน่าสงสารซะจริงๆ และต่อกันอีกหนึ่งมุมมองครับ อันนี้ก็บอกว่า พวกโจรเสียมเจ้าเล่ห์มากๆ เขาชอบทำให้เขมรดูไม่ดีในสายตาชาวโลก ต่อกันอีกหนึ่งคอมเมนต์ครับอันนี้ก็บอกว่าน่าตลกมาร้องขอความยุติธรรม แต่ไม่กล้าไปขึ้นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ และต่อที่เมนต์ถัดไปเลยครับอันนี้ก็บอกว่าจากนี้เราต้องระมัดระวังทุกขั้นตอนต้องเตรียมเอกสารให้พร้อม ตั้งแต่เหตุการณ์ที่ทหารไทยมายิงทหารเขมรของเรา จนไปถึงเหตุการณ์การปะทะกันที่วัดตาเมือนธมที่ทหารไทยลงมาจากวัดลุกล้ำดินแดนเขมร เราต้องเตรียมหลักฐานต่างๆให้ดีต่อสู้กับประเทศไทยให้ได้ เอาละครับ และนี่ก็คือมุมมองความคิดเห็นและเรื่องราวที่แอดได้นำมาฝากให้กับแฟนๆนะครับเนี่ยครับคอมเมนต์ส่วนใหญ่ของชาวเขมรก็ยังปากแจ๋วกันอยู่ครับยังคงมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ากันอยู่ แต่ก็เริ่มมีบางส่วนแล้วเหมือนกันครับที่ออกมากังวลแล้วครับกับเรื่องราวของการยื่นฟ้องต่อศาลยุติธรรมก่อนหน้านี้ครับแต่ตอนนี้ก็เงียบสนิทเลยครับชาวเขมรนี่ก็เริ่มสงสัยเริ่มหวาดหวั่นกันแล้วครับบวกกับครั้งนี้ครับที่ไทยเราก็จะฟ้องยื่นต่อ UN ที่หลักฐานต่างๆชัดเจนมากๆเลยครับก็ถึงเวลาสักทีครับต้องเอาให้ฉาวเอาให้โด่งดังไปทั่วโลกครับสำหรับพฤติกรรมแอดมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ